ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับ สำหรับพุธนี้ก็เป็น EP ที่219แล้วนะครับ219แล้วนะครับที่เรามาพบกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับสนใจนะครับ พระลุงจ่าราคาเบาๆวันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ EP ที่219แล้วนะครับพบกันเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับพิเศษก่อน EP ใน EP กันใน EP 200 บาททุกองค์นะครับใน EP 200 บาททุกองค์นะครับ3องค์500เช่นเดิมนะฮะ3องค์500เช่นเดิมนะครับจัดส่งฟรี EMS นะครับ สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาได้นะครับทั้งไลน์ทั้งโทรนะฮะ เพื่อการเสียเวลานะครับพิเศษก่อน EP วันนี้มีไม่กี่ชิ้นนะครับ พบกับ ชิ้นที่1เลยนะแถวที่1มีแถวเดียวนะครับแถวที่1เป็นหยกเขียวนะครับหยกทรงคุดนะครับ400 บาทนะครับ หยกทรงคุดนะครับหยกเขียวทรงคุดนะครับ ชิ้นที่1นะครับ มีแผ่นทองแปะด้านหน้านะครับ หยกทรงคุดชิ้นที่1นะครับ ชิ้นที่2นะครับพิเศษก่อน EP ชิ้นที่2 400 บาทเช่นกันนะครับ เป็นหยกแดงทรงคุดนะครับหยกแดงทรงคุดนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับหยกแดงทรงคุดนะครับ ชิ้นที่2นะครับ400 บาทนะครับ ชิ้นที่3 400 บาทเช่นกันนะครับเป็นพญาเต่าเรือนนะครับ ปู่ยิ้มนะครับ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้400 บาทนะครับ400 บาท นะครับสนใจพญาเต่าเรือนนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับเป็นเนื้อผงยานะฮะเนื้อ แน่นนะครับ เป็นเนื้อผงยานะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ400 บาทนะครับ มีด้วยกัน2ตัวนะครับพญาเต่าเรือนนะครับ ชิ้นที่3นะครับชิ้นที่4นะครับ ตัวนี้จะเป็นปิดตานะครับปิดตานะครับพญาเต่าเรือนปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับชิ้นที่4ชิ้นที่5นะครับ350 บาทเป็นฟัก สีน้ำเงินนะฮะตัวนี้ ลูกนี้สีน้ำเงินนะครับเป็นฟักนะครับ350 บาทนะครับเป็นสมเด็จโตนะครับ350 บาทนะครับ ชิ้นที่5นะครับสีน้ำเงิน ชิ้นที่6นะครับ เช่นกันนะครับ สวยๆนะครับ มีด้วยกัน2ลูกนะครับสำหรับฟักนะฮะ อันนี้จะเป็นแก้วจักรพรรดินะครับแก้วจักรพรรดิ นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ชิ้นที่6นะครับ ชิ้นที่7นะครับ อันนี้จะเป็นยกชุดนะครับ เป็นแก้วจักรพรรดินะครับ3องค์นี่ องค์ละสีนะครับ3องค์นี้ถ้าบูชา3องค์คิด650 บาทนะครับ650 บาท นะครับค่าส่งนะครับ ชิ้นที่7นะครับ เป็นแก้วจักรพรรดินะครับ หลังเป็นปู่ทวดนะครับหลังเป็นปู่ทวดนะครับ หลังปู่ทวดนะครับไม่ค่อยมีนะครับหลังเป็นปู่ทวดนะครับ หน้าเป็นแก้วจักรพรรดิ3สีนะครับ เหลืองใบตองอ่อนเหลืองเข้มนะครับเขียวใบตองอ่อนนะครับเขียวเข้มแล้วก็เหลืองนะครับ3องค์คิด650 บาทนะครับหลังเป็นปู่ทวดนะครับ หลังเป็นปู่ทวดถือลูกแก้วนะครับ650 บาท3องค์ถูกมากนะครับ สนใจก็ปิดขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปก็ใน EP นะครับ200 บาททุกองค์นะครับใน EP 200 บาททุกองค์นะครับ ใน EP 200 บาททุกองค์นะครับ3องค์500เช่นเดิมนะครับ แถวที่1นะครับองค์ที่1ก็จะเป็น สมเด็จเหล็กไหลนะครับเกศบัวตูมนะฮะเหล็กไหลเกศบัวตูมนะครับออกโทนสีม่วงนะฮะ นะครับอัดกรอบเลเซอร์อย่างดีนะครับ200 บาท3องค์500เช่นเดิมนะครับ องค์ที่2นี่ครับนะครับ เป็นไก เป็นสมเด็จนะครับเหล็กไหลนะครับ เกศบัวตูมเช่นกันนะครับออกโทนสีม่วงนะครับองค์นี้ออกโทนสีม่วงนะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับ เป็นไกเซอร์นะครับ สีน้ำเงินนะฮะไกเซอร์สีน้ำเงิน นะครับไกเซอร์สีน้ำเงินเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่1องค์ที่4เป็นแหวกม่านนะครับแหวกม่านออกโทนสีน้ำเงินม่วงนะครับน้ำเงินม่วงเขียวนะครับ ปีกแมลงทับนะฮะสวยๆเลยนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่1องค์ที่4แถวที่1องค์ที่5นะครับเป็นแหวกม่านเช่นกันนะครับออกโทนเขียวนะครับ เขียวปีกแมลงทับมาเขียวม่วงนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสีทองสีเขียวสีม่วงนะครับ นะครับสนใจก็แถวที่1องค์ที่5นะครับ เป็นเหล็กไหลในกรอบนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับเป็นปู่ทวดนะครับเหล็กไหลปู่ทวดนะครับ ออกโทนม่วงน้ำเงินนะครับแถวที่2องค์ที่1นะครับ ปู่ทวดวันนี้มีด้วยกันทั้งแถวนะ5องค์เลยนะครับองค์ที่1นะครับ องค์ที่2นะครับ ออกม่วงทองเช่นกันนะครับองค์ที่2พร้อมกรอบ200 บาทถูกมากๆนะครับ3องค์500อีกต่างหากนะครับ3องค์500อีกต่างหาก นะครับแถวที่2องค์ที่2แถวที่2องค์ที่3นะครับองค์นี้ออกโทนม่วงหน่อยนะฮะม่วงนะครับ สวยๆเลยนะครับเหล็กไหลนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับ ไม่เหล็กดูดติดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ แถวที่2องค์ที่3แถวที่2องค์ที่4นะครับ องค์นี้ออกม่วงชัดเจนเลยนะครับแถวที่2องค์ที่4นะครับปู่ทวดนะครับสนใจปู่ทวดก็ไม่ควรพลาดนะครับน่าเก็บสะสมนะครับแถวที่2องค์ที่4แถวที่2องค์ที่5นะครับ เป็นปู่ทวดนะครับออกม่วงทองนะครับแถวที่2องค์ที่5นะครับ องค์ละ200 บาทนะครับพร้อมอัดกรอบอย่างดีนะครับ แถวที่2องค์ที่5นะครับเป็นเหล็กไหลนะครับแถวที่1ที่2นี่เป็นเหล็กไหลนะครับ แถวที่3นี่เป็น สมเด็จเรืองแสงในที่มืดนะครับ สมเด็จเกศบัวตูมนะครับมีหมุดด้านหน้านะครับเรืองแสงในที่มืดนะครับ เรืองแสงในที่มืดนะครับเป็นสมเด็จสองหน้านะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ปลกโพทรมานกายนะครับ เรืองแสงเช่นกันนะครับ แถวที่3องค์ที่1นะครับ เกศบัวตูมนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานนะฮะเกศบัวตูมมีหมุดด้านหน้านะครับหลังเป็น ปลกโพนะครับ ทรมานกายนะครับ แถวที่3องค์ที่2นะครับ เช่นกันนะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์พระประธานนะครับ เรืองแสงนะครับแถวที่2แถวที่3แถวที่3แถวที่4นี่เป็นเรืองแสงหมดนะครับ ด้านหลังก็จะมีสมเด็จโตนะครับ มีครุฑนะครับ มีสมเด็จ เศียรบาทนะครับเศียรบาทนะครับ แถวที่3องค์ที่2นะครับเป็น เรืองแสงนะครับเรืองแสงนะครับแถวที่2องค์ที่แถวที่3องค์ที่2นะครับแถวที่3องค์ที่3นะครับ เช่นกันนะครับเป็นสมเด็จมีหมุดนะครับองค์นี้นะครับ เรืองแสงนะครับ เกศบัวตูมเรืองแสงหลังก็จะเป็น นางกวักนะครับนางกวัก นะครับนางกวักเรืองแสงนะครับแถวที่3องค์ที่3นะครับ มีด้วยกัน10กว่าพิมพ์นะครับ <laughs> เรืองแสงแถวที่3องค์ที่4นะครับ เป็นเรืองแสงเกศบัวตูมนะครับสวยๆนะครับ หลังก็สมเด็จอยู่ ใบโพนะครับนะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จเรืองแสงเช่นกันนะครับมีหมุดนะครับ ด้านหลังเป็น หลังไกเซอร์นะครับหลังเป็นไกเซอร์นะครับเรืองแสงไกเซอร์นะครับมีหมุดด้วยนะครับหน้าหลังเลยนะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับแถวที่4องค์ที่1นะครับเช่นกันนะครับ เป็นสมเด็จ เรืองแสงนะครับมีหมุดด้านหน้านะครับมีหมุดนะครับ หลังก็จะเป็น ปลกโพพุทธกวักนะครับเรืองแสงปกโพพุทธกวักนะครับมีหมุดด้วยนะครับ แถวที่4องค์ที่1นะครับ แถวที่4องค์ที่2นะครับ เช่นกันนะครับเป็นสมเด็จ เรืองแสงนะครับ เกศบัวตูมเรืองแสงนะครับ หลังเป็น สมเด็จนะครับสมเด็จ นะครับสมเด็จสวยๆนะครับ แถวที่4องค์ที่นี่องค์ที่2ก็นะฮะเป็นปกโพนะครับเป็นปกโพนะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับสมเด็จ นะครับ เรืองแสงนะครับหลังสมเด็จโตนะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับแถวที่4องค์ที่4เช่นกันนะครับ เป็นสมเด็จ เกศบัวตูมนะครับ หลังก็ขลัวโตนะครับหลังขลัวโตนะครับเป็นเรืองแสงทั้งหมดนะครับ แถวที่ 4 องค์ที่5นะครับ สมเด็จเกศบัวตูมนะครับองค์นี้นะครับเรืองแสงนะครับมีเม็ด มีหมุด2หมุดนะครับหมุดโลหะนะครับหลังก็ มีหมุดนะครับเป็นสมเด็จนะครับ มีเทวดาลูกเทวดานะครับบูชาพระนะครับ แถวที่4องค์ที่5นะครับ แถวที่5องค์ที่1นะครับ นะครับเป็นสมเด็จเกศบัวตูมเช่นกันนะครับเรืองแสงนะครับหลังก็ เป็นสมเด็จทรงครุฑนะครับสมเด็จทรงครุฑเรืองแสงนะครับแถวที่5องค์ที่1นะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับ <coughs> เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับเข่าบวงนะครับเนื้อเก่าแกร่งเลยนะฮะนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับ ท่านที่ชอบสมเด็จนะครับเข่าบวงนะครับเข่าบวงพิมพ์เข่าบวงนะครับ เนื้อปูนเพชรแตกรายงานเลยนะครับแถวที่5องค์ที่2นะครับแถวที่5องค์ที่3นะครับเป็นเกศชัยโยอีกองค์นะครับ สวยๆเนื้อเก่าๆเลยนะครับ9ชั้นนะครับเกศชัยโย9ชั้นนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อปูนเพชรแตกรายงานนะครับเป็นสมเด็จสองหน้านะครับสองหน้า นะครับสมเด็จสองหน้านะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับ แถวที่5องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จ มีเม็ดพระธาตุนะครับ มี มวลสาร เยอะนะครับเป็นสมเด็จเกศบัวตูมนะครับ ด้านหลังนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่5องค์ที่5นะครับ แถวที่6องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จไพ่ตองนะครับ 2 3 6 7นะครับ2 3 6 7นะครับเป็นไพ่ตองนะครับลงชาติปิดทอง หลังไก่ปลอมจงวิบัตินะครับไก่ปลอมจงวิบัติ2411นะครับสมเด็จโต พระยศเศรษฐีนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่6องค์ที่1แถวที่6องค์ที่2นะครับ เป็นสมเด็จด้านบนนี้เป็น ปกโพนะครับด้านหลังด้านล่างนี้จะมียันนะครับ ลงชาปิดทองนะครับสวยๆนะครับ บรมสุขเกล้านะครับมหาอำนาจนะครับ สมเด็จโตชินบัญชรนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่6องค์ที่2ต่อไปแถวที่6องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จ ไพ่ตองสวยๆอีกพิมพ์หนึ่งนะครับลงชาติปิดทองหลัง ขรัวโตนะครับรอ5นะครับ มหาลาภนะครับ โชคเมตตานะครับร่ำรวยเงินทองนะครับโคตร โชคดีนะครับโชคดีนะครับสนใจก็ปิดกันมาได้นะครับแถวที่6องค์ที่3แถวที่6องค์ที่4นะครับ เป็นไพ่ตองนะครับพระเจ้า5พระองค์ลงชาติปิดทองนะครับ หลังใครปลอมจงวิบัติเช่นกันนะครับใครปลอมจงวิบัตินะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับต่อไปแถวที่6องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะครับเก่ามากนะครับ เป็นผงคุกลักนะครับคุกลักนะครับสมเด็จโตด้านหน้าสมเด็จโตนะครับ หลังเป็นปู่ทวดนะครับหลังเป็นปู่ทวด นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่6องค์ที่5นะครับ แถวที่7องค์ที่1นะครับ เป็นคะแนนนะครับ สมเด็จคะแนนเนื้อ ชานหมากนะครับออกสีดำๆนะครับ โทษทีเนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ องค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ องค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่7องค์ที่1นะครับแถวที่7องค์ที่2นะครับเช่นกันนะครับ เป็นคะแนนสวยๆอีกองค์นะครับ เนื้อเก่าแกร่งเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ แถวที่7องค์ที่2นะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับเป็นคะแนนอีกองค์หนึ่งครับ เนื้อหานวลนะฮะนะครับนวลสวยเลยนะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ แถวที่7องค์ที่4นี่อยู่ในกรอบนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ แกะนะครับเป็นงิ้วดำนะครับเป็นงิ้วดำนะครับ สมเด็จงิ้วดำนะครับ เป็นพญางิ้วดำนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่7องค์ที่4แถวที่7องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จเก่าๆนะฮะ เนื้อ แตกลายงานะครับ มีรอยลงลักนะครับปิดทองนะครับมีผงตะไบนะฮะผงตะไบทองนะครับลงลัก มีผงตะไบทองนะครับ หลังเป็นรอ5นะครับหลังเป็นรอ5ลงลักอยู่นะครับแถวที่7องค์ที่5นะครับต่อไปแถวที่8องค์ที่1นะครับ เป็นบุเงินนะครับลีลาบุเงินนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับองค์ละ200 บาท3องค์500 บาทนะครับ3องค์500 บาทนะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับ เป็นบุเงินลีลานะครับ แถวที่8องค์ที่2เช่นกันนะครับเป็นบุเงินลีลาเช่นกันนะครับ สวยๆนะครับ นะครับ บุเงินลีลาสวยๆนะครับ แถวที่8องค์ที่2นะครับแถวที่8องค์ที่3นะครับ เป็นนาคปลกไม่ทราบที่นะครับน่าจะกุลพบุรีนะครับ สวยๆเลยนะครับ แถวที่8องค์ที่3นะครับ นะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ แถวที่8องค์ที่4นะครับ เป็นพระกำแพงงบ อ้อยนะครับพระกำแพงงบอ้อยนะฮะพระเจ้าเก้าพระองค์นะครับกรุเก่าทุ่งเศรษฐี นะครับ สนใจก็ปิดขึ้นมาได้นะครับ เป็นพระกำแพงงบอ้อยนะครับนะฮะพระเจ้าเก้าพระองค์นะครับกรุ เก่าทุ่งเศรษฐีนะครับ แถวที่8องค์ที่4นะครับแถวที่8องค์ที่5นะครับ เป็นงบน้ำอ้อยนะครับปิดตางบน้ำอ้อยนะครับ กู่วัดหูยางนะครับกำแพงนะครับนะครับ นะครับ เก่าสวยนะครับแกร่ง แห้งสนิทนะครับสนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับแถวที่9องค์ที่แถวที่8องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่1นะครับ เป็นกลิ่งคลองตะเคียนนะครับกลิ่งดังนะครับนะครับกลิ่งดังนะครับกลิ่งคลองตะเคียนนะครับ แถวที่9องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่2นะครับ เป็นนาดูนนะครับนาดูน นะครับ องค์นี้ใหญ่หน่อยนะครับนาดูนนะครับ200 บาททุกองค์นะครับ3องค์500นะครับเป็นนาดูนนะครับแถวที่9องค์ที่2แถวที่9องค์ที่3เช่นกันนะครับเป็นกรุ นาคปกกุนาดูนนะฮะองค์เล็กย่อมมานิดนึงนะครับแต่เนื้อเก่า เก่ามากนะครับนะครับ นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ นะครับ แถวที่9องค์ที่3นะครับ แถวที่9องค์ที่4เช่นกันนะครับ เป็นนาดูนองค์เล็กนะฮะ องค์นี้ เก่าแกร่งมากนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ เป็นนาคปกกุนาดูนนะครับ นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับท่านที่ชอบนาดูนวันนี้มีมา3พิมพ์3องค์นะครับ นะครับ ตั้งแต่ใหญ่กลางเล็กเลยนะครับ ต่อไปสุดท้ายใน EP 200 บาททุกองค์นะครับ เป็น องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ไม่ได้พบเจอนะครับพิมพ์นี้จะด้านหลังจะเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ ชัดเจนมากนะครับ องค์พ่อจตุคามนะครับหลังกรมหลวงชุมพรนะครับแถวที่9องค์ที่5นะครับ ต่อไปก็ พิเศษหลัง EP นะครับ250 บาทนะครับมีด้วยกันไม่ กี่ชุดนะครับ เป็นสร้อยคอประคำนะครับ เป็นสร้อยคอประคำนะครับ สวยๆเลยนะครับ เส้นที่1นะครับ เส้นที่2นี่เป็นไม้พยูนนะครับพร้อมลูกปัดนะครับ250 บาทเช่นกันนะครับ เป็นสร้อยคอนะครับ ไม้พยูน ไม้พยุงนะครับไม้พยุงนะครับ มีลูกปัดนะครับ เส้นที่3นะครับ อันนี้เป็น เขานะครับเขาจามรีนะครับกับเขาเลียงผานะครับแล้วมีลูกปัดมีไม้หอมนะครับ250 บาทนะครับ250 บาททุกเส้นทุกสายนะครับ เส้นที่4นะครับเป็นข้อมือ หยกสีชมพูนะครับ หยกสีชมพูนะครับมีสมเด็จม้วนนะครับ250 บาทนะครับเส้นที่4เส้นที่5นะครับเป็นหยกขาวนะครับหยกขาวนะครับสมเด็จม้วนนะครับ250 บาทเช่นกันนะครับหยกขาวสมเด็จม้วน เส้นที่6นะครับ เป็นสมเด็จเป็นข้อมือนะครับหยกสีน้ำผึ้งนะครับสมเด็จม้วนนะครับ250 บาททุกเส้นทุกสายนะครับหลัง EP นี้250 บาททุกองค์นะครับ สุดท้ายสำหรับ EP นี้นะครับเป็นกังสดาลนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นสีม่วงนะครับสีม่วง แดงเหลืองเขียวนะครับ ดังเพราะนะครับเป็นลูกสะท้อนนะครับบางคนก็เรียกกังสดาลนะครับ210 บาทเท่านั้นนะครับสนใจครับปิดกันมาได้นะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่219แล้วนะครับที่เรามาพบกันนะครับทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับพุธนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับและพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP พุธนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ